เรามักจะได้ยินคำว่า tachyon ในการพูดคุยเกี่ยวกับ physics เชิงลึก ถ้าคุณมาที่นี่เพื่อทำความเข้าใจว่า tachyon คืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญ คุณมาถูกที่แล้ว คุณกำลังจะได้สำรวจแนวคิดที่แปลกประหลาดมาก ซึ่งมันอาจจะพลิกความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับความเร็วอวกาศและเวลาไปพร้อมกัน วิดีโอนี้จะตอบคำถามสำคัญต่างๆ เช่น มีอะไรที่เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงจริงๆบ้างไหม อะไรที่ทำให้ tachyon ลึกลับนัก มันจะทำให้เราแหกกฎของเวลาได้หรือไม่ หรือ tachyon เป็นเพียงแค่สิ่งสมมติทางคณิตศาสตร์ ลองนึกภาพการแข่งขันระหว่างอนุภาคและลำแสง พร้อมนะ ตั้งนะ ไป ในการทดลองทางความคิดนี้ ลำแสงพุ่งออกไปด้วยความเร็ว 186,000 ไมล์ต่อวินาที ซึ่งเป็นความเร็วที่เร็วที่สุดในจักรวาล แต่ถ้ามีบางสิ่งที่สามารถเอาชนะลำแสงนั้นได้ล่ะ จะเป็นอย่างไร ถ้าอนุภาคเล็กๆชนะการแข่งขันแห่งจักรวาลเสมอ วันนี้เราจะมาพูดถึง tachyon อนุภาคทางทฤษฎีลึกลับที่ในทางทฤษฎีแล้ววิ่งเร็วกว่าแสง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่เร็วกว่าแสง tachyon ออกเสียงว่า tachyon เป็นอนุภาคสมมุติฐาน หมายความว่านักวิทยาศาสตร์คิดค้นขึ้นมา แต่ยังไม่มีใครเคยพบเจอจริงๆ สิ่งที่ทำให้ tachyon มีความพิเศษ คือมันเร็วกว่าแสงเสมอ หาก tachyon มีอยู่จริง มันจะไม่สามารถลดความเร็วลงเท่ากับหรือต่ำกว่าความเร็วแสงได้ อันที่จริงแล้วมันจะติดอยู่กับการเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงตลอดไป นั่นค่อนข้างกันข้ามกับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับทุกสิ่งในจักรวาล คุณไม่สามารถทำให้บางสิ่งไปถึงความเร็วแสงได้ และ tachyon ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ช้ากว่านั้นได้ ความคิดเรื่อง tachyon เริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. จอห์นฮันส์ทูเมื่อนัก physics เจอรันไฟเบิร์กได้เสนอการมีอยู่ของพวกมันในบทความวิทยาศาสตร์ ไฟเบิร์กกำลังสำรวจว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากขยายผลเฉลยบางอย่างของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ทางคณิตศาสตร์ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพ อนุภาคที่มีมวลไม่สามารถเข้าถึงหรือเกินความเร็วแสงได้ แต่ไฟเบิร์กกลับตั้งคำถาม จะเป็นอย่างไรถ้าอนุภาคเดินทางเร็วกว่าแสงตั้งแต่เริ่มต้น โดยใช้สมการของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ เขาได้นำเสนอแนวคิดของอนุภาคที่มีมวลจินตภาพ ซึ่งหมายความว่ามวลของมันเกี่ยวข้องกับรากที่สองของจำนวนลบ นี่ไม่ใช่จินตภาพในแบบที่เป็นของปลอม แต่มันเป็นแนวคิดทางคณิตศาสตร์จริงๆ เขาเสนอว่า อนุภาคเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงเสมอ และไม่สามารถชะลอตัวลงต่ำกว่าความเร็วนั้นได้ ไฟเบิร์กตั้งชื่อพวกมันว่า tachyon มาจากคำภาษากรีก tachy ซึ่งแปลว่าเร็วงานของเขาเป็นทฤษฎีล้วนๆ แต่มันดึงดูดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์และนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์อย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา tachyon ได้ปรากฏในแบบจำลองทฤษฎีสนามควอนตัม ซึ่งมักเป็นสัญญาณของความไม่เสถียร ตัวอย่างเช่นในทฤษฎีสตริงการปรากฏตัวของ tachyon ในแบบจำลอง U K ชี้ให้เห็นว่าสถานะสุญญากาศไม่เสถียร ทฤษฎีรุ่นหลังๆได้แก้ไขปัญหานี้ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการควบแน่นของ tachyon แม้ว่าจะไม่เคยมีการสังเกต tachyon มาก่อน แต่มันก็ยังคงเป็นหัวข้อที่พูดคุยกันอย่างต่อเนื่องในวงการ physics เชิงทฤษฎี ซึ่งมักใช้เป็นเครื่องมือในการสำรวจขีดจำกัดของกฎที่เรารู้จัก แม้ว่าจะยังไม่ได้รับการพิสูจน์ แต่แนวคิดเรื่อง tachyon ยังกระตุ้นให้เกิดการคิดเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าแสงการเดินทางข้ามเวลา และขอบเขตของความเป็นจริงทางกายภาพ tachyon และโฟตอนเป็นแนวคิดทั้งในเชิงทฤษฎีและที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในวิชา physics แต่พฤติกรรมของพวกมันแตกต่างกัน โดยพื้นฐานตามทฤษฎี โฟตอนเป็นอนุภาคของแสงที่เป็นจริง และสังเกตได้ พวกมันไม่มีมวลและเดินทางด้วยความเร็วแสงในสุญญากาศเสมอ ซึ่งประมาณ 299,792 กิโลเมตรต่อวินาที พวกมันมีหน้าที่นำพาแรงแม่เหล็กไฟฟ้า และเราพบเจอพวกมันทุกวันในรูปของแสงที่มองเห็นได้ คลื่นวิทยุคลื่นไมโครเวฟและอื่น ในทางกลับกัน tachyon เป็นอนุภาคสมมติฐาน ที่หากมีอยู่จริง จะเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงเสมอ ไม่เหมือนโฟตอนที่ไม่สามารถเร็วขึ้นได้อีก tachyon จะไม่สามารถลดความเร็วลง เท่ากับหรือต่ำกว่าความเร็วแสงได้ ในแบบจำลองทางทฤษฎีบางแบบ tachyon ถือว่าไม่มีมวลคล้ายกับโฟตอน แต่มีความแตกต่างที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือพวกมันมีมวลจินตภาพ หมายความว่ามวลของพวกมันถูกกำหนดโดยใช้รากที่สองของจำนวนลบ ทำให้พวกมันมีอยู่ได้ในทางคณิตศาสตร์ เฉพาะในโดเมนที่เร็วกว่าแสงเท่านั้น tachyon และโฟตอนสามารถมีปฏิสัมพันธ์กันได้หรือไม่ เป็นคำถามที่ซับซ้อน เนื่องจากไม่เคยมีการสังเกต tachyon มาก่อน จึงไม่มีหลักฐานการทดลองที่จะแสดงว่าพวกมันสามารถปล่อยหรือดูดซับโฟตอนได้ ในวิชา physics เชิงทฤษฎีเป็นไปได้ ที่จะจินตนาการถึงปฏิสัมพันธ์ แต่คณิตศาสตร์มักจะแยกย่อยหรือขัดแย้งกับกฎของเหตุและผลและทฤษฎีสัมพัทธภาพ ที่รู้จักหาก tachyon สามารถปล่อยหรือดูดซับโฟตอนได้ นั่นหมายความว่าพวกมันสามารถส่งผลกระทบหรือได้ รับผลกระทบจากแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งอาจเปิดประตูสู่ physics ใหม่ แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะทำลายความเข้าใจเกี่ยวกับเวลาและการไหลของข้อมูลของเรา tachyon น่าสนใจมาก เพราะมันท้าทายกฎพื้นฐานที่สุดข้อหนึ่งของจักรวาลนั่นคือเรื่องของเหตุและผลเหตุ และผลหมายความว่า สาเหตุต้องเกิดขึ้นก่อน ผลลัพธ์เหมือนกับการที่เราต้องผลักโดมิโนก่อนที่มันจะล้ม แต่ถ้า tachyon ซึ่งตามทฤษฎีเดินทางเร็วกว่าแสงมีอยู่จริง และสามารถนำพาข้อมูลได้ มันอาจทำให้ข้อความถูกส่งไปถึงก่อนที่จะส่งก็ได้ ซึ่งการที่ผลเกิดก่อนเหตุนี้ นัก physics เรียกว่าการละเมิดหลักเหตุ และผลทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์แสดงให้เห็นแล้วว่า เวลาไม่ได้เป็นสิ่งสมบูรณ์ ผู้สังเกตสองคนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่างกัน อาจไม่เห็นด้วยกันว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อใดสำหรับสิ่งที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงหรือช้ากว่านี้ไม่เป็นปัญหา แค่เห็นสิ่งต่างๆในลำดับที่ต่างกันแต่ยังคงอยู่ในกฎของเหตุและผลอย่างไรก็ตาม หากอนุภาคอย่าง tachyon เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงสิ่งต่างๆจะแปลกไปในบางกรอบ อ้างอิงผลลัพธ์อาจจะถูกมองเห็นก่อน สาเหตุลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่ามีคนสองคนคืออลิสและบ๊อบอลิสอยู่บนโลก และบ๊อบอยู่บนยานอวกาศ ที่กำลังเคลื่อนที่ออกจากโลก อลิสส่งข้อความ tachyon ไปหาบ๊อบ เนื่องจากก็ข้อความเดินทางเร็วกว่าแสงบ๊อบ จึงได้รับข้อความอย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากการเคลื่อนที่สัมผัสของพวกเขา บ๊อบเห็นข้อความมาถึงก่อนที่อลิสจะส่งเสียอีกที นี้ถ้าบ๊อบตอบกลับโดยใช้ tachyon ลิสอาจได้รับคำตอบก่อนที่เธอจะส่งข้อความแรก นี่เป็นการสร้างวงเวลาที่เหตุและผลสับที่กัน หากเป็นไปได้ แบบนี้มันอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง เช่นอาจเตือนใครบางคนถึงเหตุการณ์ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นการทำลายตรรกะของจักรวาล ในช่วงปี1970ตอนที่นัก physics เริ่มพัฒนาทฤษฎีสตริงเพื่อรวมกลศาสตร์ควอนตัมและแรงโน้มถ่วงเข้าด้วยกัน พวกเขากลับพบสิ่งที่ไม่คาดคิดในสมการทางคณิตศาสตร์ นั่นคือ tachyon อนุภาคที่เร็วกว่าแสงเหล่านี้ ไม่ได้เป็นแค่ข้อยกเว้นที่หาได้ยาก แต่ปรากฏขึ้นมาเองตามธรรมชาติในสมการของทฤษฎีตอนแรก สิ่งนี้ถูกมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ Tachyon ไม่ใช่อนุภาคที่ควรจะมีอยู่จริง การปรากฏขึ้นของมันบ่งชี้ว่าสถานะสุญญากาศ หรือสถานะพื้นฐานของจักรวาลตามทฤษฎีสตริงนั้นไม่เสถียร ลองนึกภาพการสร้างบ้านบนพื้นดินที่สั่นคลอน การมี tachyon อยู่ในทฤษฎีก็เหมือนการค้นพบว่าบ้านของคุณกำลังสั่นไหว ซึ่งหมายความว่าฐานรากนั้นไม่ค่อยดีนักในทาง physics ความไม่เสถียรนี้หมายความว่าโครงสร้างพลังงานของจักรวาลอาจยุบตัวลงอย่างกระทันหัน กลายเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไป ทำให้ทฤษฎีไม่น่าเชื่อถือนัก physics รู้ว่าพวกเขาต้องแก้ไขปัญหานี้ และนั่นคือที่มาของแนวคิดการควบแน่นของ tachyon การควบแน่นของ tachyon เป็นกระบวนการที่ชี้ให้เห็นว่า tachyon ที่เป็นปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณของอนุภาคจริง แต่เป็นตัวบ่งชี้ว่าทฤษฎีต้องการเปลี่ยนไปสู่สถานะที่เสถียรเหิน เมื่อ tachyon ควบแน่น หมายความว่าสถานะที่ไม่เสถียรจะเปลี่ยนเป็นโครงสร้างใหม่ที่เสถียรกว่า เช่นเดียวกับไอน้ำที่ควบแน่นเป็นน้ำในทฤษฎีสตริงสมัยใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแบบจำลองซูเปอร์ซิเมตริก เช่นทฤษฎีซูเปอร์สตริง tachyon สามารถถูกกำจัดหรืออธิบายได้ในลักษณะที่ไม่ก่อให้เกิดความไม่เสถียรอีก เอาไปดังนั้น แม้ว่า tachyon เคยสัญญาณบ่งบอกถึงข้อบกพร่องที่สำคัญ แต่มันก็ช่วยให้นัก physics ปรับปรุงทฤษฎีสตริงให้เป็นแบบจำลองของจักรวาลที่เสถียรและสอดคล้องกันมากขึ้น การค้นพบ tachyon จะเป็นการค้นพบที่น่าทึ่งมาก แต่ก็ยากมากเช่นกัน เพราะถ้า tachyon มีอยู่จริง พวกมันจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากอนุภาคอื่นๆที่เรารู้จักในการค้นหา tachyon นักวิทยาศาสตร์ต้องการสภาพแวดล้อมที่มีพลังงานสูง ซึ่งเป็นที่ที่อนุภาคแปลกแต่อาจปรากฏขึ้นชั่วขณะ นี่คือเหตุผลที่เครื่องเร่งอนุภาคอย่าง Large Hadron Collider มักถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการค้นหานี้ เครื่องเหล่านี้ชนอนุภาคเข้าด้วยกันด้วยความเร็วเกือบเท่าแสงสร้างพลังงานมหาศาล ที่อนุภาคแปลกใหม่อาจก่อตัวขึ้นชั่วครู่ ถ้า tachyon ถูกสร้างขึ้นในเครื่องเร่งอนุภาค มันจะไม่เคลื่อนที่ช้ากว่าหรือเท่ากับความเร็วแสงเหมือนอนุภาคอื่นๆ แต่จะพุ่งออกไปเร็วกว่าแสงทันที ทำให้ติดตามได้ยากมากในทางทฤษฎี tachyon อาจไม่ทิ้งร่องรอยใดในเครื่องตรวจจับที่ออกแบบมาสำหรับอนุภาคทั่วไป สัญญาณของมันอาจปรากฏเป็นพลังงานที่หายไปอย่างแปลกประหลาด หรือเป็นปฏิกิริยาที่ล่าช้า หรือไม่คาดคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบจำลองมาตรฐานไม่ได้ทำนายไว้นัก physics บางคนคาดการณ์ว่า ถ้า tachyon มีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติ แม้เพียงเล็กน้อย มันอาจสร้างการรบกวนหรือการเปลี่ยนแปลงที่ตรวจจับได้ในรูปแบบของพลังงานและโมเมนตัม จนถึงขณะนี้ยังไม่พบสัญญาณดังกล่าว การทดลองยังไม่พบพฤติกรรมใดๆ ที่ต้องใช้ tachyon มาอธิบาย นี่อาจหมายความไม่มีอยู่จริง อาจหมายความว่า ตรวจจับได้ยากมาก พวกมันอาจไม่มีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติเลย หรือมีปฏิสัมพันธ์ในแบบที่เรายังไม่เข้าใจจนกว่านักวิทยาศาสตร์จะพบเบาะแสที่ชัดเจน tachyon ก็ยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจต่อไป tachyon มักจะจุดประกายจินตนาการ แต่ก็มาพร้อมกับความเข้าใจผิดมากมาย หนึ่งในความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุด คือความเชื่อที่ว่า tachyon อนุญาตให้เดินทางข้ามเวลาได้โดยตรง ราวกับว่าคุณสามารถกระโดดขึ้นไปบน tachyon แล้วซูมเข้าไปในอดีตหรืออนาคตได้ ในขณะที่ tachyon เชื่อมโยงกับแนวคิดของการเคลื่อนที่เร็วกว่าแสง ซึ่งในทางทฤษฎีอาจยุ่งเกี่ยวกับลำดับของเหตุการณ์เวลา แต่ tachyon ไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนเครื่องย้อนเวลา คุณไม่สามารถขี่มันกลับไปเมื่อวาน หรือส่งร่างกายของคุณกลับไปวันอังคารที่แล้ว ได้ความสับสนมาจากวิธีทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษจัดการกับเวลา เมื่อมีการเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงเข้ามา เกี่ยวข้องในกรอบอ้างอิงบางกรอบ tachyon อาจดูเหมือนเดินทางย้อนเวลากลับไป แต่ไม่ได้หมายความว่ามันสามารถใช้เดินทางย้อนอดีตได้จริง ความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งคือ tachyon เป็นอนุภาคจากอนาคต นั่นก็ไม่ถูกต้องเช่นกัน tachyon ไม่ใช่ผู้ส่งสารที่เดินทางข้ามเวลา แต่เป็นอนุภาคทางทฤษฎีที่เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงเสมอในบางสถานการณ์ พวกมันอาจดูเหมือนมาถึงก่อนที่จะถูกส่งขึ้นอยู่กับว่าผู้สังเกตการต่างกันวัดเวลาและพื้นที่อย่างไร แต่นี่เป็นกลลวงของการรับรู้ใน physics เชิงสัมพัทธภาพ ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ของการเดินทางย้อนเวลากลับไปจริง สุดท้ายนี้เพียงเพราะ tachyon อาจเร็วกว่าแสง ไม่ได้หมายความว่ามันสามารถใช้เหมือนยานอวกาศได้ คุณไม่สามารถกระโดดเข้าไป tachyon และบังคับมันผ่านอวกาศได้ อันที่จริง หาก tachyon มีอยู่จริง พวกก็มันไม่สามารถชะลอตัวลงจนถึงความเร็วแสงหรือต่ำกว่านั้นได้ ดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถหยุดให้คุณปีนขึ้นไปได้ พวกมันไม่ใช่เครื่องมือสำหรับการเดินทาง แต่เป็นความท้าทายทางทฤษฎีต่อความเข้าใจ physics ของเรา อีกเหตุผลหนึ่งที่เรายังไม่เจอพวกมัน ก็ง่ายๆเลยครับ คือไม่มีการทดลองใดที่เคยตรวจพบ tachyon เลย นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดสอบพลังงานสูง และการสังเกตการจักรวาลทุกประเภท แต่ก็ไม่มีแม้คำใบ้เดียวว่ามีอยู่จริงย้อนกลับไปปี 2554 มีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น มีเวลาที่น่าตื่นเต้น เมื่อการทดลองดูเหมือนจะแสดงให้เห็นว่านิวตรอน อนุภาคเล็กเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงเล็กน้อย ผู้คนคิดว่าบางทีเราอาจเจออนุภาคคล้าย tachyon แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่า ทั้งหมดเกิดจากสายเคเบิลหลวมในห้องแลบ เมื่อแก้ไขข้อผิดพลาดแล้ว การวัดก็สอดคล้องกับความเร็วแสงตามปกติ ดังนั้นทุกครั้งที่เราคิดว่ารังหิ่งอันเคลื่อนที่เร็วกว่าแสง มันกลับกลายเป็นความผิดพลาด หรือความเข้าใจผิด ยังไม่มีการพิสูจน์ว่า tachyon มีอยู่จริง พวกมันยังคงเป็นเพียงแนวคิดที่น่าสนใจบนกระดาษเท่านั้น แต่พวกมันยังคงดึงดูดใจนักวิทยาศาสตร์และนักฝัน เพราะพวกมันให้ความคิดเรื่องการเดินทางหรือการสื่อสารที่เร็วกว่าแสง นับตั้งแต่เราเรียนรู้ว่าอวกาศกว้างใหญ่แค่ไหน มนุษย์ก็นึกภาพวิธีเดินทาง หรือส่งข้อความข้ามดวงดาววันในทันทีไอน์สไตน์ความเร็วแสง เปรียบเสมือนขีดจำกัดความเร็วสากล ไม่มีสิ่งใดที่มีมวลสามารถไปได้เร็วขนาดนั้น เพราะมันต้องการพลังงานอนันต์ มันเป็นจุดหยุดที่ยากลำบาก แต่ tachyon ถูกจินตนาการว่าเป็นอนุภาคที่ไม่เคยต่ำกว่าขีดจำกัดนั้น ตั้งแต่แรก เหมือนกับว่าพวกมันเกิดมาก่อน ขีดจำกัดความเร็ว และไม่สามารถลงมาได้อีก สิ่งนี้นำไปสู่ physics ที่แปลกประหลาดจริงๆ ถ้า tachyon มีพลังงานมากขึ้น พวกมันจะช้าลงจริงๆ และถ้าพวกมันสูญเสียพลังงาน พวกมันก็จะเร็วขึ้น นั่นตรงกันข้ามกับการทำงานของวัตถุทั่วไป ลองนึกภาพรถที่ช้าลงเมื่อคุณเหยียบคันเร่งและเร็วขึ้นเมื่อน้ำมันหมด นั่นคือความแปลกประหลาดของพฤติกรรมของ tachyon ถ้าหากมนุษย์สามารถควบคุม tachyon ได้ ความเป็นไปได้ต่างๆ จะน่าทึ่งมาก แต่ก็ต้องปฏิวัติวงการ physics และ technology ครั้งใหญ่ด้วย หนึ่งในแนวคิดที่พูดถึงกันมากที่สุด คือการใช้ tachyon เพื่อการสื่อสารที่เร็วกว่าแสง เนื่องจากทฤษฎีที่ว่า tachyon เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงเสมอในทางทฤษฎีแล้ว มันสามารถส่งข้อความข้ามระยะทางมหาศาลได้ทันที เครื่องสื่อสาร tachyon จะช่วยให้สามารถสนทนาแบบเรียลไทม์ระหว่างโลกกับดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลหรือแม้แต่กาแล็กซีอื่นๆ ทำให้การสำรวจอวกาศและการทำงานร่วมกันระหว่างดวงดาวเป็นไปได้จริงมากขึ้น อีกแนวคิดหนึ่งคือ การขับเคลื่อนบางคนฝันถึง tachyon ที่เป็นพลังงานให้กับเครื่องวาปาไดแห่งอนาคต หรือเครื่องยนต์ที่สามารถเคลื่อนย้ายอวกาศไปเกินขีดจำกัดของอวกาศ และเวลาปกติ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เข้าใจว่ามันจะทำงานอย่างไร เนื่องจาก tachyon ไม่สามารถลดความเร็วลงมาเท่ากับความเร็วของเราได้ แต่เป็นไปได้ว่าการจัดการคุณสมบัติของมัน อาจทำให้เราสามารถบิดงอ space-time หรือสร้างทางลัดได้ คล้ายกับวิธีที่วาร์ปได้ถูกจินตนาการไว้ในนิยายวิทยาศาสตร์ ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ tachyon ดูสิคอมพิวเตอร์ทั่วไป ใช้การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนผ่านวงจรคอมพิวเตอร์ tachyon อาจประมวลผลข้อมูลด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ บางทีอาจเข้าถึงข้อมูลจากอนาคตได้ด้วยซ้ำ มันสามารถแก้ปัญหาได้ก่อนที่จะถูกป้อนเข้าไป หรือจำลองสถานการณ์ได้ เร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเป็นล้านห้านเท่าแน่นอน ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดา เราไม่เคยสังเกตเห็น tachyon มาก่อน และเราไม่รู้ว่าจะโต้ตอบกับมันอย่างไร หากมันมีอยู่จริง แต่การคิดถึงวิธีที่เราอาจจะใช้มันในสักวันหนึ่ง ช่วยผลักดันขอบเขตของจินตนาการ และทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งคำถามที่น่าตื่นเต้น และท้าทายเกี่ยวกับอนาคตของ technology และสถานที่ของเราในจักรวาล ในทางกลับกัน ถึงแม้ว่า tachyon จะมีอยู่จริงธรรมชาติอาจจะมีกฎเกณฑ์ในตัวที่ป้องกันไม่ให้มันถูกนำมาใช้ สร้างความขัดแย้งต่างๆได้ บางทีพวกมันอาจจะไม่สามารถนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาได้ หรือบางทีคุณอาจจะไม่สามารถเลือกได้ว่าจะส่งพวกมันเมื่อไหร่หรืออย่างไร อาจมีข้อจำกัดที่ซ่อนอยู่ ซึ่งปกป้องจักรวาลจากปัญหาการเดินทางข้ามเวลา ไม่ว่าจะทางใดการค้นพบ tachyon จะเป็นเรื่องใหญ่ มันจะเป็นข่าวพาดหัว มันจะชนะรางวัลโนเบล มันจะจุดประกายการทดลองและการถกเถียงใหม่ๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆ ลองนึกภาพการก้าวเข้าไปในเครื่องจักรแห่งอนาคต ที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมสิ่งที่เหนือจินตนาการยานพาหนะที่อนุญาตให้คุณขี่ลำแสง tachyon ขณะที่มันเริ่มทำงานโลกรอบตัวค่ะอุ่นยืดและโค้งงอในชั่วพริบตา คุณเร่งความเร็วเกินกว่าความเร็วแสงทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เบื้องหลังดวงดาวข้างหน้า ดูเหมือนจะยุบรวมกันเป็นจุดสว่างจุดเดียว ในขณะที่จักรวาลเบื้องหลังคุณขยายตัวเหมือนภาพยนตร์ไทยแลนด์ที่เล่นย้อนกลับ ขณะที่คุณแข่งเร็วกว่าแสง เวลาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกเต้น เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น เริ่มปรากฏขึ้นแบบเปื้อนแบบย้อนหลัง คุณเห็นดาวระเบิดแล้วกรอกกลับอย่างรวดเร็ว เป็นธงกลมที่สงบนิ่งและเรืองแสง คุณผ่านดาวเคราะห์ต่างๆก่อนที่พวกมันจะก่อตัวขึ้นอารยธรรมต่างๆก่อนที่พวกมันจะถือกำเนิดขึ้น ยิ่งคุณเดินทางลึกเท่าไหร่ เวลาและอวกาศก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเท่านั้น แนวคิดของตอนนี้ไม่มีความหมายอีกต่อไป ทุกทิศทางดูเหมือนเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของบางสิ่งระยะทางหดตัวลงเหลือเพียงชั่วครู่ คุณข้ามกาแล็กซีทั้งหมดในพริบตาแสงเองก็ไม่สามารถตามคุณ ดังนั้นทุกสิ่งที่ต้องพึ่งพาโฟตอน ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นความร้อน หรือแม้แต่การสื่อสารต่างก็เงียบลง มันเหมือนกับการอยู่ในฟองสบู่ แปลกไทยที่ความจริงไม่มีกฎเกณฑ์ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณหยุด นั่นคือปริศนา การชะลอตัวลงต่ำกว่าความเร็วแสงอาจเป็นไปไม่ได้สำหรับ tachyon ดังนั้น การหยุดอาจหมายถึงการหายไปจากอวกาศปกติโดยสิ้นเชิง หรือบางทีคุณอาจจะกลับมาปรากฏตัวที่ไหนสักแห่ง หรือเวลาใดเวลาหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ การขี่ tachyon ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการก้าวออกไปนอกกฎของจักรวาล ถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะยังไม่เจออนุภาค tachyon แต่มันก็กลายเป็นของคู่กันกับนิยายวิทยาศาสตร์ไปแล้ว เหมือนเป็นอนุภาคแห่งคำถามจะเป็นยังไงนะ ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างวิทยาศาสตร์และจินตนาการ มันช่วยให้เราได้คิดและจินตนาการถึงสิ่งที่อยู่นอกเหนือขอบเขตที่เรารู้สุดท้าย แล้ว tachyon ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่ายังมีอีกหลายสิ่ง ที่เรายังไม่รู้ มันท้าทายขีดจำกัดความเร็วของจักรวาล มันทำให้เราคิดถึงความหมายของเวลาเหตุและผล และการเดินทางที่เร็วกว่าแสงจะเป็นจริงได้หรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่คิดว่า tachyon อาจจะไม่มีอยู่จริง แต่การคิดถึงมันก็ยังเป็นเรื่องสนุกอยู่ดี และใครจะไปรู้บางทีวันหนึ่งเราอาจจะค้นพบอะไรที่แปลกกว่านี้ก็ได้ ถ้าคุณมีคำถามหรือทฤษฎีอยู่ในหัวบอกเราได้เลย ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างมาคุยกันต่อ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับ tachyon กะเรากดไลค์กดแชร์วิดีโอ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอเพิ่มเติมด้วยนะครับ